เดอบิสโตนะคะ จะมีมุมไหนสวยๆมุมไหนสวยๆบ้างเอามา
จะบอกว่าหายากมากแถวพระรามสามพินหามาครึ่งค่อนวันจนแสงเสริงหมดแล้วนะคะ ก็เพิ่งเจอตอนนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพินและรายการอะไรว้าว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 ค่ะวันนี้พินหนีเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้หนีเที่ยวธรรมดานะคะ วันนี้พินมาทำ challenge ด้วยค่ะ โดยที่พินจะมาเที่ยวคาเฟ่สามคาเฟ่ค่ะ แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือสามเครื่องในการถ่ายนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าโทรศัพท์มือถือกับคาเฟ่เครื่องไหนนะคะ ได้รูปภาพที่สวยที่สุดค่ะตอนนี้ค่ะ พินก็อยู่ที่ คาเฟ่หูกระจงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งน้ำแล้วก็ถ่ายรูปตามสไตล์พินกันนะ หนึ่งค่ะไม่ใช่คาเฟ่ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในร้านหูกระจงแล้วค่ะทุกคนข้างในก็จะเป็นแบบขาวๆคลีนคลีนนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นสไตล์สวนๆนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ใช้โทรศัพท์มือถือ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ในการถ่ายนะคะ แล้วมาดูรูปกันค่ะว่าจะเป็นไงบ้าง และเทคนิคการถ่ายรูปของพินนะคะ ก็จะหยิบแก้วน้ำมาเป็น prop ในการถ่ายรูป ถ้าใครคิดมุมไม่ออกถ่ายรูปอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในที่ร้านเขาได้ เพราะว่ามีคนลงรูปเยอะแล้วก็มาเป็น ref ในการถ่ายรูปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายกันเลย เราก็ถ่ายเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สองร้อย กว่ารูปค่ะทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าพินจะเลือกรูปไหน ไปโพสใน Instagram ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ พี อาร์ เอ็น underscore ปนิสลาค่ะ ไป มาต่อกันที่ร้านที่สองนะคะ พินใช้ iPhone สิบสอง Pro Max ถ่ายค่ะ อยู่ที่ร้าน Idol Bistro นะคะ จะมีมุมไหนสวยๆ มุมไหนสวยๆบ้างเอามา จะมีมุมไหนน่ารักสวยๆบ้าง ไปชมกันเลย ร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่แถวพระรามสามนะคะ ใกล้ๆออฟฟิศพินเลย ร้านเขาก็ตกแต่งสไตล์ loft ๆนะคะ ทุกคนนะสังกะสีอะไรอย่างงี้นิดนึง ก่อนที่เราจะไปร้านที่สามนะคะ พินขอแวบมาขายของก่อนค่ะทุกคน พินติดเลนส์การ์ดของโฟกัสด้วยค่ะ นอกจากเราจะปกป้องหน้าจอของเราแล้ว เราก็ปกป้องตัวกล้องเราด้วยนะคะ เวลาถ่ายออกมาเนี่ย ภาพคมชัดใสแจ่มอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ที่สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้พินใช้กล้อง Oppo Reno ไฟว์ ในการถ่ายนะคุณจะบอกว่าหายากมากแถวพระรามสามพินหามาครึ่งค่อนวันจนแสงเสริงหมดแล้วนะคะ ก็เพิ่งเจอตอนนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือคาเฟ่อเมซอนค่ะ ที่ชอบแบบกินคาเฟ่อเมซอนเราก็หามุมถ่ายรูปเก๋ๆได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าจะได้รูปเก๋ขนาดไหน
สำหรับอะไรว้าวเทปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะทำให้เพื่อนสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้พิมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย